สวัสดีครับวันนี้ช่างต้าจะมารีวิวปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับผม Resuxi นะครับผม G600 นะครับผมตัวนี้ก็ เปิดมาข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูของแถมก่อนนะครับของแถมนะครับก็จะได้ นี่นะครับสายชาร์จของแถมนะครับฟันรองนะครับก็ได้มาทั้งหมด12เบอร์นะครับผมเยอะมากๆเลยได้มาครบเลยนะครับผมนี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีนี่นะครับ แปรงปัดนะครับผม จากนั้นก็หมดแล้วนะครับของแถมนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้นะครับผม พระเอกของเรานะครับปัตตาเลี่ยนตัวนี้ สีนะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นโลหะนะครับ ปรับระดับได้แก๊กๆแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ล็อกนิ้วนะครับแบบนี้นะครับ เวลาจับเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวลื่นนะครับตัวนี้จับถนัดมืออยู่นะครับผม และน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับตัวนี้น้ำหนักกำลังดีนะ ไม่หนัก มากเกินไปนะครับตัวนี้ใช้งาน4ชั่วโมงนะครับผมชาร์จอยู่ที่ 3-4 ชั่วโมงเช่นกันนะ นี่นะครับเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับผม รอบอยู่ที่ 7,500 รอบนะตัวนี้แรงมากๆนะครับ มีสถานะบอกแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับผม99นะครับ98นะใช้งานได้นะ นี่นะครับดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ เสียงก็ถือว่าไม่ได้ดังมากนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นทรงนี้นะครับก็น่าใช้อยู่นะตัวนี้นะ ปรับระดับได้นะครับผม ตรงนี้ก็มีที่คล้องมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ รูชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่คล้องปัตตาเลี่ยนนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบพลาสติก ABS แบบนี้นะ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะโลหะโครเมียม น้ำหนักเนี่ยไม่หนักนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง ผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้ชายนะครับผมคนที่เป็นมืออาชีพนะช่างตัดผมมืออาชีพคนที่ฝึกเรียนตัดผมนะครับหรือว่าตัดเองที่บ้านเนี่ยก็เหมาะนะครับใช้งานได้นะครับทุกเพศทุกวัยนะตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อช่างต้าได้เลยนะครับช่างต้ามีจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้นะครับผม ช่างต้ามีจำหน่ายอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ช่างต้าก็จำหน่ายอุปกรณ์ตัดผมด้วยนะครับผมปัตตาเลี่ยนตัดผมถ้าใครต้องการนะก็สามารถที่จะสนับสนุนกันได้อุดหนุนกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ช่างต้าด้วยนะครับผม